And sharp eyesight,
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูชื่อว่า Nitcha นะคะ
this goshawk is extremely talented.
วันนี้หนูจะมาแนะนำดูเหมือนอะไรคะ
Even if the rabbit is a vivacious and wise animal, it cannot escape the goshawk's claws.
ถ้าทุกคนไม่รู้ จะบอกให้ค่ะ นี่คืออ๋อนี่มันกล่องสุ่มนะคะ กล่อง สุ่มแหวนค่ะ
Are you in awe for this superb hunting ability?
อยากเริ่มยัง อยากเริ่มคะถ้าอยากเริ่มแล้ว
In the African land, when it comes to hunting techniques, the most skilled predator, the art of hunting
พูดแบบนะ เอาละเอาได้แล้วทุกคน
on all terrains, from the ground to the trees.
ไอ้ สาม ไอ้สองไอ้หนึ่งทุกคนนี่ดูแหวนดิ ดูแหวนที่เรากันก็ได้ไม่ ไม่ได้ไหม
Trees for leopards.
ไม่ได้แล้ว
The hunting experts have been eyeing its owl prey for a while,
แต่งงานแล้วจ้าแต่งงานแล้วจ้าแต่งงานแล้วจ้า
and it executes this hunt in just a matter of few brief moments.
ทุกคนทุกคนอันนึกไม่ออกทุกนะเป็นตุ๊กตานี้ตุ๊กตาตัวนี้
The first time you see birds fighting with each other,
จะใส่มันกลายเป็น
I am sure you can't believe it can become so fierce.
ข้อมือ ของมัน เห็นไหม ใส่ยากทุกคนใส่ยากใส่ยากนี่ไงแล้วก็สามารถต่อยคนอื่นได้ต่อย
หนึ่ง
โอเคบ๊ายบายนะคะแค่นี้แหละค่ะไปบาย
เอาอีกพูดอะไรหน่อย
โอเค เดี๋ยววันหลังจะบอกไอ้พี่ ทำกล่อง
Intruder is a female that has no nest and will attack any stork chicks
สุ่มอะไร แต่วันนี้ ทุกคนได้ยินไหมไม่เอ็ดเรื่องนะ
left in the nest. The intruder does not try to take over the
อะไรอ่ะ
เดี๋ยว
nest. It just wants to kill any chicks in the nest.
เดี๋ยวกลับมาโอ เค
โอเค
It is an act of cruelty.
อย่าปิดกล้องเริ่มได้
To the eagle.
นี่นะ ครับผม
The leopard is so satisfied with this victory,
จากตอนที่ แล้วพวกคลิปมันดูสั้นไป
skillfully brought the eagle down to the ground.
เราจะมา ดู เรื่องวันนี้ครับ
The aerial predator had now become the prey of the
นี่คือ เรื่องของ
ปิดกล้อง
ดวงอาทิตย์ขึ้นและตอนดวงอาทิตย์ตกเนื่องจากมันมีอยู่หลายทิศนะครับผมเราจะสมมติว่านี่คือทิศ
ว่า ว่าอย่าลืมลุกเพื่อเตะตรงนี้นะโอ้ย
มันจะมีทิศเหนือนะครับมันก็จะมี
In another, the leopard
สมมตินะครับจะมี
was in a hunting posture.
อยู่สี่ทิศผมว่าตรงนี้เป็น
But the eagle failed to sense the danger.
ทิศเหนือนะครับทิศเหนือตรงว่าตรงนี้เป็นทิศอะไรครับ
As the eagle prepared to take off, the leopard swiftly pounced and dispatched the eagle.
ตอบตอบในคอมเมนต์นะ ครับ โอเคคุณน่าจะตอบแล้ว
It was a simple attack to hone its skills,
ตรงนี้ ก็คือทิศ ตะวันออกนะ
as the leopard wasn't truly hungry.
ครับ
It left the eagle's carcass right there and moved on.
แล้วโอเคว่าข้างล่างนี่คือทิศอะไรครับ ตอบครับคอมเมนต์เขียนเป็นหนึ่งสองนะข้อหนึ่งข้อสองนั่นนี่ก็คือทิศใต้นะครับผมเริ่มนี้เหรอคุณคิดว่าคือทิศอะไร ตอบในคอมเมนต์
Successfully after
โอเคนะครับ
by an eagle.
นี่ก็คือทิศ
The interaction between these two
ตะวันตกนะครับ
is something special in the wild animal.
อันนี้พาได้เดี๋ยว
ซึ่งเหมือนคุณ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือพาทบทวนใช่ไหม
There are many other
ใช่แล้วครับผมเราจะได้เข้าใจเรื่องนี้มากมากขึ้น
โอเคโอเคโอเคเอามา
Martial eagle
ดูผลงาน เอาผลงาน
วิธีทำให้คุณรู้
เอาผลงานให้คนดูแล้ว
พอแล้วก่อน
เออเออเออ
รู้ให้เขาให้ใจก่อน
Martial eagles are the largest of the eagles in
ไปไปไปเรา
คุณลองดู
Africa.
พระอาทิตย์สิ
Doesn't make catching one of Africa's largest lizards any easier.
มันอยู่ ทาง ตอนเช้ามันจะขึ้นมาทางไหน ให้คุณ เอามือข้างขวาของคุณ ที่ทางและทางข้างนี้นะครับสำหรับบ้านผม ให้เราโชว์ทางข้างขวาขึ้นแบบนี้
มาที่จะแอบหลอกเพลงคุณหลน
นี่นะครับ มีสองฝั่งตามท่าจีโพสนะครับผม
However, this failure was
<laughs> ทำไมจะพูด
แล้วเราก็
only a stepping
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลองคิดว่าข้างหน้าเรา
stone in the eagle's future hunting trips.
ก็คือทิศเหนือนะครับ
The migration of the crane flock to the
และมือข้าง ขวาของเรา จะ อยู่ตรง
is also the most anticipated hunting trip for the eagle.
ทิศ ตะวัน ออกนะครับ
The large number of cranes is like a buffet feast
วิธีดูคือ ทำมือ ข้าง ขวา
for the eagle to choose from.
โชว์ไปที่ตรงพระอาทิตย์นะครับ
And of course, the top priority
โอเค เข้าใจใช่ไหม
is the young crane.
เราจะมาคุยเรื่องนี้นะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
Eagles work in pairs,
นี่คือการเกิด
เดี๋ยวจ้า
ของ พระอาทิตย์นะครับผม
separating the young cranes from the flock.
อาจ้า
ซึ่งเราเริ่มจากพระอาทิตย์ขึ้นนะครับผม
The harmonious teamwork successfully helped the eagle catch the young crane.
ดวงอาทิตย์ขึ้น ก็จะขึ้นมา แบบนี้ เสร็จแล้วก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงตอนเที่ยงวันช่วงที่ ร้อนที่สุดครับ
Although it is young, the crane is also very heavy, and the eagle has to adjust its flying speed to prevent the prey from falling.
ผม แล้วเราก็จะลงมาเป็ นดวงตอน ตอนที่ดวงอาทิตย์ตกนะ ครับคือทิศ
The beautiful turns and twists blend in with
ตะวันตกนั่นเองไม่ใช่ทิศตะวัน
majestic mountain scenery,
ออก ทิศเหนือ
making the eagle's even more outstanding
ข้างล่างนี้ก็จะเป็นทิศใต
and not to affirm its strength,
้ ต่อไปนะครับ
speed, and intelligence.
แอร์เดี๋ยวก่อนละกัน
And there are many more of these leopards versus eagle
เอาคลิป หน้าแล้ว คลิปหน้าจะยาวแล้ว
ขี้โก
hunting teams. But the leopard
ง ขี้
พี่โกง
identified.
โกง
อะไร